ผมก็เลยต้องได้ลงสนามออกแฮงนะฮะ ออกปัจจัยแล้วก็ยังออกแฮงอีก ซึ่งทุกคนในครอบครัวนี่ก็น้อมจิตน้อมใจ 1 ล้านบาทนี่เพื่อสร้างพระอุโบสถ ก็คึดฮอดยายสวย ตอนยายป่วยก็ ตอนยายแบบลมหายใจอ่อนนี่ก็บอกยายอดทนเด้อ ให้ได้เห็นโบสถ์ก่อน ให้ได้สร้างโบสถ์นำลูกนำหลานก่อน แต่นี่แหละครับ ชีวิตของคนเฮาบ่มีแน่นอนครับ ลาวก็เหมิดแฮงไปก่อนบ่ได้เห็นโบสถ์นะฮะ ฉะนั้นพี่น้องผู้ใดที่มีกำลังอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ หรือถ้าเรากำลังไม่พอ 300 ที่จะบูชาเหรียญเนี่ย เราก็สามารถโอนได้ตามศรัทธา 5 บาท 10 บาท เลขที่บัญชีก็อยู่ข้างล่างนะครับ ผมบ่ได้เป็นเซียนพระ บ่ได้มาเอากำไรเด้ครับ นี่พระมหาเพิ่นมา เพิ่นมาเข้ามาคอมเมนต์แหละครับผม อนุโมทนากับทุกๆเจ้าภาพ แล้วก็เปิดรับโรงทานด้วยนะครับ รับโรงทานนี่ติดต่อไว้ ใครที่เป็นติดตามเพจวัดเนี่ยจะเห็นแม่นิ่มนะฮะ ผู้ใดติดตามบอยศิริชัยสิเห็นแม่นิ่มอยู่เฟซนิ่มทองขัน ไปตรงนั้นก็ได้ หรือกดลิงก์ที่ 1 ก็ได้นะครับ ลิงก์ที่ 1 ลิงก์จองเหรียญก็ได้นะ ถ้าใครอยากมาเสียสละอาหารเพื่อเป็นทานแก่ผู้มาร่วมกุศลนะฮะ กดลิงก์ที่ 1 เพื่อลงทะเบียนไว้ ทางวัดเพิ่นสิได้เตรียมสถานที่ เพิ่นสิได้จัดสถานที่ไว้รองรับ ไว้ต้อนรับ อำนวยความสะดวกให้นะฮะ ไผสิเฮ็ดโรงทาน เอาขนมข้าวต้ม เอาอาหารมาแจกนะฮะ กดลิงก์ที่ 1 นะ กดลิงก์ที่ 1 นะครับ ลิงก์ที่ 1 เนี่ยจะเป็นการจองเหรียญหลวงปู่บุญรุ่นสร้างโบสถ์สมปรารถนา บูชาแผ่นทอง และเจ้าภาพโรงทานให้กดลิงก์ที่ 1 นะครับ ลิงก์ที่ 2 เนี่ย สำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าภาพประตูหน้าต่างเสาโบสถ์ลูกนิมิตหรืออื่นๆนะครับ ให้กดลิงก์ที่ 2 หรือใครนะฮะ บุญตามกำลังศรัทธาเนี่ย อยากทำบุญตามกำลังศรัทธาตามความสะดวกของเฮาเนี่ย สามารถโอนปัจจัยได้เป็นผ้าป่า ผมตั้งต้นไว้ล้านหนึ่งกับแอนอรดีกับครอบครัวปุริสายนะครับ 1 ล้านบาท ครอบครัวใจเกินร้อย พี่น้องต่อยอดได้คนละ 5 บาท 10 บาท ตามหมายเลขบัญชีที่อยู่ด้านล่าง คือผมอาจจะบ่ได้มาไลฟ์สดดู แต่ว่าพี่น้องก็อยากให้พี่น้องแบบ เพราะว่าก็อยากให้พี่น้องเข้าใจว่าผมก็หลายอย่างเนาะ เทิงเขียวงานวงอีหยังจั่งซี้นะฮะ แต่ว่าก็บ่ได้ฟ้าวดอกนะฮะ แม่นจัดงานเทื่อนี้ได้ปัจจัยส่ำใด น้อยหลายจั่งซี้ มาชี้แจงให้พี่น้องฟัง ถ้ามันเริ่มสร้างได้ก็จะเริ่มสร้างไปเลยนะฮะ อาจสิได้เห็นโครงสร้างขึ้นในปีนี้ ถ้าพี่น้องซอยกันหลายนะครับ ผมบ่ได้เป็นนายทุนเอาอิหยังก่อเขาเอิ้นพุทธพาณิชย์ เอาหากินนำวัดนำวาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือเป็นไลฟ์สดในนามของวัดโดยตรงนะครับ โดยทางวัดเปิดราคา 300 นะฮะ ทุกท่านก็จะได้ในราคา 300 ถ้ากดลิงก์ในตอนนี้นะฮะ ราคา 300 นะครับ เข้าบัญชีวัดครับผม เข้าบัญชีวัด แต่ว่าเจ้า